กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ OnePunchMan คือแบบ ผมตามใจคนดูอ่ะ ทุกคนคิดว่าดีเปล่าครับนะ ผมแบบเป็นคนที่ดีมากเลยนะครับนะ ผมตามใจคนดู <laughs> คือวันนี้เว้ยคือมีคนแบบอยากดูว่าที่หนึ่งของเซิร์ฟผม เขาใช้ทีมอะไรนะครับเอ้ยผมติดอันดับ 363 นะ ก็ไม่ได้แย่นะครับนะ มีคนเล่น 364 คนผมอยู่อันดับ 363 นะครับนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูที่ 1 ถึงที่ 10 นะครับ เราจะไล่ตีให้ครบทุกคนเลยเราจะไม่สงสารเขาเลย เราจะแบบจัดเต็มเขานะครับนะ โอเค อย่าพูดพร่ำทำเพลงครับ เดี๋ยวเราไปตบเขากันเลยดีกว่า ผมก็จะวิเคราะห์เบื้องต้นแค่นิดหน่อยนะครับนะ เขาใช้ทีมซอมบี้แมนนะครับ core หลักคือซอมบี้แมน ขอโทษผมจะไม่กดเข้ามา ผมจะให้ดูแบบตัว core อย่างเดียวนะ พลัง1.6 ล้าน Oh my god โคตรเยอะนะครับนะ กับแบบอุปกรณ์ ที่ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันดีกว่า คือแบบเกมนี้มันดีตรงที่เราส่องได้ทุกอย่างเว้ย มันจะไม่มีความลับระหว่างที่ 1 กับที่ 300 อีกต่อไปนะครับนะ พลังโจมตี 2,935 ถ้วนนะครับ ความเร็ว 61 option ค่อนข้างห่วยนะ Defense 91 โจมตีบวก 5%อันนี้ดีนะครับนะ แล้วก็อัตรา penetration ครับ หรือการเจาะทะลุบวก 4.5 นะ ก็ เป็นเซต Beast King นะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าทำอะไรได้นะครับ คุณเล่นเซิร์ฟไทยน่าจะรู้มากกว่าผมนะ อันนี้ก็พลังโจมตีคู่นะครับ ผมแปลกใจมากเลยที่เขาเล่นซอมบี้แมนพลังโจมตีนะ ซอมบี้แมนมันควรจะถึกเว้ย เพราะว่ามันตายเกิดได้4รอบแล้วมันสะท้อน damage ใส่ศัตรู ทุกครั้งที่มันตายเว้ย อันนี้เขาเน้นพลังโจมตีกับเจาะทะลุนะครับนะ พลังโจมตีล้วนๆนะครับ สงสัยเขาจะเป็นสายบวกซอมบี้แมนนะ เอาดูแค่ตัว core ก็พอนะ เฮ้ย เดี๋ยวมันจะนานไปปะงั้นเอาแค่ที่3ไหม ผมจะได้แบบรีวิวทุกตัวเลย เอาแค่ที่3แล้วกันนะ คลิปมันจะได้ไม่นานเกินนะครับ ไม่น่าเบื่อนะ โอเค เราไปดูราชาทะเลลึกกันดีกว่า ผมเชื่อว่าเขาไม่ใช้ core ราชาทะเลลึก ผมเชื่อว่าเขาใช้ core ซอมบี้แมนนะครับนะ ราชาทะเลลึกอุปกรณ์ก็จะดีกว่าซอมบี้แมนอีกนะครับ พลังก็จะเยอะกว่านะ2.4 ล้านนะ ตัวเดียวนะ แม่งเท่ากับทีมผมทั้งทีมนะครับนะ ราชาทะเลลึกก็จะอยู่ที่ 6 ดาวนะครับ ดาวม่วงบวก 3 พลังก็ค่อนข้างเยอะนะ บวกมาค่อนข้างเยอะ skill อยู่ที่เลเวล 90 ทั้งหมด นี่ก็ stat นะครับ อันนี้ผมจะบอก stat ว่ามันคืออะไรนะ อันนี้พลังโจมตีนะจำไว้นะ ช่องแรกพลังโจมตี ช่องที่ 2 พลังป้องกันนะครับนะ ช่องที่ 3 เลือดนะ ช่องที่ 4 ความเร็วนะครับ ช่องที่ 5 คือแบบพวกอัตรา damage นะ อัตรา damage อัตราป้องกันนะครับนะ สองอันนี้คืออัตรา damage สองอันนี้คืออัตราป้องกันนะครับ ซึ่งผมจะบอกไว้เท่านี้นะ ผมจะไม่ลงลึกนะครับ มันจะได้ไม่ช้าเกินไป แล้วก็เราจะได้ดูกันหลาย ๆ ตัวนะ อันนี้เขาปลดอาวุธ 1 ขั้นนะครับ ส่วนตาเขาอะอสูรอะปลดไปไม่รู้กี่ขั้นนะ ผมไม่สามารถนับได้จริงๆ2 4 6 ขั้นนะครับนะ ซึ่งมันใช้กี่อันผมไม่แน่ใจละมันใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะ ถูกปะ เลือดก็บวกไปอีก 50,000นะ โอ้โห บวกเลือดอีก 62%นะ โอ้แม่เจ้า ฆ่ากันไม่ตายวันเนี้ย เซตที่ใช้ก็จะเป็นเซตเลือดนะครับ กับชุดสูทเพื่อแบบเพิ่มความถึกทนนานนะ เพิ่มความหน้าด้านให้กับราชาทะเลลึกนะครับ ก็ตาม step เลยครับ ใช้เลือดทุกอัน ใช้เลือด 4 อัน ความเร็วแค่อันเดียว เพื่อที่ว่ามันจะได้เปิดทีหลังเนาะ มันต้องโดนตีเยอะๆก่อนถูกปะล่ะ เราไปดู Silver Fang ครับ ตัวต่อไป Silver Fang อยู่ที่ 4 ดาวครับ ค่อนข้างแบบจะแบบปกตินะ พลังอยู่ที่1.6 ล้าน ดาวม่วง 2 ดาว skill อยู่ที่เลเวล 80 ทั้งหมดนะครับ Silver Fang ก็ไม่มีเซตนะ ผมลืมให้ดูอันนี้ไม่เป็นไรหรอกนะครับ เพราะเซิร์ฟไทยมันมีแล้วแต่มันยังไม่ได้แบบขั้นแบบขั้นเนี้ยเนาะ ก็ ชุดบวกเลือด รองเท้าก็บวกเลือดนะครับ อันนี้ได้ option เสริมก็บวกเลือดเหมือนกันนะ เขาเน้นเลือดนะครับ ผมว่า Silver Fang น่าจะยืนหน้า ผมเดานะ ผมยังไม่ได้ตีเขา นี่ 30,000ครับ นี่ก็บวกเลือดเหมือนกัน บวกเลือด 4 ชิ้นเลยนะ Silver Fang อาวุธไม่ได้ปลุกครับ ตาไม่ได้ปลุก โอเค ไปดูตัวต่อไปกัน King King อยู่ที่ 5 ดาวครับ ดาวม่วง 3 ดาว พลังอยู่ที่2ล้าน5 skill level 100นะครับ King เขา ค่อนข้าง แน่นมากนะครับนะแน่นมันแน่นอกจริงๆนะครับ ชุดเกราะเขา เราไปดูกันว่าเขาเน้นไปที่อะไรนะครับ พลังโจมตีครับ แล้วก็ความเร็ว 61 นี่ก็พลังโจมตีกับเลือดครับ อันนี้เขาเน้นไปที่พลังโจมตีในเซตอัศวินนะ นี่ก็พลังโจมตีเน้นๆเลย 2 อัน option ค่อนข้างห่วยนะครับ option เสริม เกมนี้มันควรจะทำ re option ไว้ ผมเชื่อว่ามันจะต้องทำสักวันหนึ่ง ดูดิแบบเขาปลุกไปแล้ว 6 ดาวอะ ได้ option อย่างเงี้ยผมน้ำตาเล็ดอะ บวกพลังป้องกัน 87 บวกพลังป้องกันอีก 6%นี่ 2 เซตนี่คือแบบ 2 option นี้บวกพลังไม่ถึง 1,000 นะ ถ้าเกิน 1,000 นี่มาตบหน้าผมได้เลยนะครับ
Are you sure about
option นี้ไม่มีทางถึง 1,000 แน่นอนนะ พลังโจมตีครับ อ๋อ คือเขาเน้นพลังโจมตีนะครับนะ พี่คิง ความเร็วอีก 74 ครับ ความเร็ว 2 ชิ้นเลยนะ เพราะคิงนี่น่าจะแบบเน้นเปิดก่อนนะครับนะ การลูกไฟ อาวุธอยู่ที่ 2 ขั้นครับปลดล็อก 2 ขั้น ตาขั้น 2 ผมพูดอะไรวะ ตาฮีโร่ S ระดับ 2 ไม่รู้ว่าเรียกไงนะ เอาเป็นว่ามันปลดล็อก 2 ขั้นแล้วกันนะ โอเค
ดูที่ประกายแสงครับเราจะเร็วขึ้นนิดนึงนะเพราะเดี๋ยววิดีโอจะช้าไปพลังอยู่ที่ 670,000 ครับค่อนข้าง common 4 ดาวนะเพิ่งมา4ดาวก็ถือว่าแบบ รวยอะรวยอะ ทำไงได้ที่1นะครับนะ อาวุธไม่ได้อัพครับน่าจะหมดตูดนะ ตาก็ไม่ได้อัพครับ ชุดเกราะก็ใส่อัศวินนะครับ เน้นไปที่เลือดนะซิลเอ้ย แฟตนี่ก็น่าจะยืนข้างหน้าเหมือนกันนะครับนะแล้วผมก็จะทำตามเขา คือเขาใส่ความเร็วหมดเลยเว้ย4ชิ้น แฟตนี่เปิดตัวแรกนะ ประกายแสงผมเรียกประกายแสงแล้วกันนะ ประกายแสงนี่เปิดตัวแรกนะครับนะแสดงว่าถ้าไม่ตายเขาต้องมี อะไรเกี่ยวกับความเร็วแน่นอนนะแบบบวก damage เพิ่มนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีเพราะผมได้มาแล้วอู้ดีใจ กาโร่ครับตัวโปรดผมในเรื่องนะ ที่5ดาวนะครับดาโม3ดาวพลังอยู่ที่2.5 ล้านนะครับเบ็ดเสร็จ skill level 100ตัวละครเลเวล100สีแดง อาวุธไม่ได้เปิดนะครับตาเขาเปิด2ขั้นนะครับ ใส่ชุดไม่เป็นเซตนะ พลังโจมตีพลังโจมตี 6,000 ความเร็ว70พลังโจมตี 6,000 ความเร็ว70โห option ดีมาก พลังโจมตี 6,000 พลังโจมตี 22% นะครับ ผมยอมเสีย10,000เพชรเพื่อผมได้อาวุธเอ้ยผมขออุปกรณ์ชิ้นเนี่ย ผมยอมเสีย 40,000 เพื่อให้ได้4ชิ้นเนี่ย <laughs> ถ้ามีนะแต่มันไม่เป็นไปไม่ได้นะครับมันไม่มีนะ นี่ก็พลังโจมตีโอ้ดีทั้งนั้นเลยนะครับนะกาโร่เขา ออกมาทีนี่คือแบบมีศพแน่นอน พลังโจมตี 6,000 พลังโจมตี 22% นะครับเดี๋ยวเราไปสู้กับเขากันเลยดีกว่า ผมไม่อยากใช้คำว่าตบนะมันจะดูรุนแรงไหมครับเหมือนแกล้งเด็กอะใช่ป่ะ พลังเขาทั้งหมดอยู่ที่11ล้านนะครับ พลังทีมผมอะไม่อยากจะพูด ไม่ต้องพูดแล้วแหละดีแล้ว
受けてみろ、絶技。
เอาเป็นคูณ2แล้วกันนะ คือแบบอยากดูปะ อ๋อผมเปิดแอนิเมชันไปแล้วนะ นี่นะสวนปะล่ะเจ็บไปดิ
終わりだ。くたばれ。
ไอ้ใจเย็นใจเย็นลูกพี่เลือดกู กาโร่เขาเน้
仕方のないことだ。
น damage ล้วนๆนะครับนะ ผมต้องขออภัยทุกคนจริงๆนะผมยืนได้แค่นี้นะ ก็ รุนแรงนะครับถึงตายนะครับนะ ตีคนที่11ล้านนี่มัน อยู่ยากจริงๆนะครับนะ ดูที่อันดับ2ครับพลังห่างจากที่1ไม่เยอะมากนะครับนะ ตัวแรกครับดู รวมพลังอยู่ที่2.5 ล้านครับ4ดาว ถุย5ดาวนะครับดาวม่วงบวก3แดงบวก1นะเอ้ยแดงนะครับเวล100นะครับ เลเวล skill 90นะครับอาวุธปลด1ขั้นนะครับตาปลด3ขั้นครับ เซตชุดสูทนะครับนะ เซตแรกครับ เลือดครับเจาะทะลุครับ เลือดครับ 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 อะไรก็ไม่รู้ครับ เลือดครับ ความเร็วครับ ความเร็วอยู่ที่ 1 ชิ้นนะครับนะ ซอมบี้แมนครับ ตัวต่อไปครับ ซอมบี้แมนอยู่ที่ 5 ดาวนะครับ สีม่วงบวก2ดาวม่วงบวก2นะครับ พลังอยู่ที่1,900,000เบ็ดเสร็จนะครับ เลเวล101 สีแดงนะครับนะ skill ทั้งหมดอยู่ที่ 92 นะครับ อาวุธไม่ได้ปลดนะครับ ปลดล็อกตา 1 ขั้นนะครับ ใส่เซต Beast King นะครับ ค่อนข้าง common นะครับในเหล่าซอมบี้แมน พลังโจมตี พลังโจมตีครับ พลังโจมตี พลังโจมตีเช่นเคยนะครับนะ พลังโจมตี 6,000 พลังโจมตี 1,000 นะครับ พลังโจมตี เอ้ย อู้ นี่เขาใส่เลือด 20,000 เขาแหวกแนว แล้วก็ความเร็ว 61 นะครับ ไปต่อกัน ราชาทะเลลึกครับ 5 ดาวดัมโมบวก2นะครับ พลังอยู่ที่1,700,000นะครับ สีแดงเวล100 skill 70 นะ ค่อนข้างน้อยนะ แต่เขาใช้สีแดงเยอะนะครับก็ต้องเข้าใจเขาแหละว่าอาจจะไม่มี skill up อาวุธ 1 ขั้นครับ ตาปลดล็อก 4 ขั้นนะครับนะ ใส่ชุดสูทเหมือนกันครับ เพิ่มเลือดความเร็วครับ เลือดอะไรก็ไม่รู้ เลือดเลือด เลือดเลือดนะครับนะ เน้นเลือดเน้นถึกนะครับนะ ประกายแสงครับ ไวมากครับ 4 ดาวม่วงบวก2พลังอยู่ที่1,800,000เยอะกว่าที่ 1 มาก ที่ 1 พลังเท่าไหร่600,000ป่ะ อันนี้1,800,000นะ สีแดงเวล101 ไวโคตรนะครับนะ อาวุธไม่ได้ปลดล็อกครับ เพราะว่าตัวใหม่ อาวุธ 100 อาวุธเวล100ครับ ตาปลดล็อกไป 4 ขั้นครับ เวล100อุปกรณ์จิปาถะ เลือด 30,000ครับ ความเร็ว 50 อันนี้ก็เลือดอะไรไม่รู้ อันนี้เลือดความเร็ว 50 อันนี้เลือดความเร็ว 50 นะครับ ค่อนข้าง common นะ ประกายแสงคือต้องใส่ความเร็วเยอะๆนะครับนะ แต่ตัวมันอะเร็วที่สุดในเกมอยู่แล้วนะ คือค่า base มันอะโอเค ไปต่อครับซิลแฟงครับ ซิลแฟง5 ดาวดาโมบวก2ครับ พลัง1,600,000ตัวสีทองบวก5เวล96 skill เวล85ครับ อาวุธเวล97ไม่ได้ปลดล็อก ตาปลดล็อก2ขั้นเวล100ใส่เซ็ตชุดสูทเวล85เลือด 20,000ครับ พลังโจมตี 200 เลือด 20,000 ความเร็ว 40 เลือด 20,000 โจมตี 5% เลือด 20,000 เลือดอีก 14% ครับ เน้นถึกยืนข้างหน้า กาโร่แดงบวก1โอ้ทรัพยากรเขาเยอะมากครับ กาโร่5ดาว สีม่วง 4 ดาว ถือว่าเยอะมากนะ เพราะตัวกาโร่มันเป็นตัวใหม่นะ มันเพิ่งมาเดือนเดียวเองอะแล้วแบบตัวละครชะตามันยิ่งน้อยนะครับนะ พลัง2,600,000ครับ สีแดงบวก1เวล101 skill อยู่ที่เวล95 อาวุธไม่ได้เปิด ชะตาปลดไป2ขั้น ใส่เซต อ๋อ ใส่เซตโจมตีเดี่ยวอะใส่เซตโจมตีล้วนนะครับนะ เซตมาเฟีย พลังโจมตี 3,700 ครับ พลังโจมตี 20% พลังโจมตี 3,600 ความเร็ว 64 พลังโจมตี 3,700 พลังโจมตี 20% นี่ก็เข้าทีตายเหมือนกันนะ พลังโจมตี 6% พลังโจมตี 16,600 เราไปตบเขากันดีกว่า จักรพรรดิเด็กผมเร็วกว่าวะ มันน่าภูมิใจปะล่ะ
受けてみろ、絶技。
เซตสกี้ นี่แน่ เกือบตายดูดีเลือดอะเกือบตายนะครับนะ กูเนี่ยเกือบตาย <laughs> แม่งเลย
終わりだ。くたばれ。
ผมว่าจะตายทั้งทีมแล้วครับ กาโลออกเนี่ย 3.6 ล้านโอ้ my god เรียบร้อยครับ แพ้3 turn เหมือนเดิม โอเค ไปต่อที่อันดับ 3 นะครับ คนสุดท้ายที่เราจะมารีวิวกันวันนี้นะครับ พลังทีมรวมอยู่ที่ 11 ล้าน ใช้ทีมซอมบี้แมนเหมือนเดิมนะครับนะ อันดับ top 3 คือ 3 คนใช้ทีมซอมบี้แมนหมดเลยนะครับนะ ใช้ด้วงครับ ด้วง 5 ดาวดาวม่วงบวก3ครับ พลังอยู่ที่1.6 ล้าน สีส้มบวก5เวล96 skill ค่อนข้างกระจอกหมานะครับนะ อยู่ที่ 56 น่าจะเป็นตัวที่เพิ่งเอามาปั้นนะครับนะ อาวุธ 1 ขั้นครับชะตา 1 ขั้นครับ ใส่ชุดสูท เลือด18,000ครับ อะไรก็ไม่รู้ เลือด18,000ครับ เลือดอีก 11%ครับ เลือด18,000ครับ พลังป้องกันบวก 6%ครับ เลือด18,000ครับ เลือด 11%ครับ ซอมบี้แมน ซอมบี้แมน 5 ดาว ดาวม่วง 3 ดาวนะครับ พลังอยู่ที่1.4 ล้าน สีแดงเวล100 skill ก็ 66 นะ อันนี้ค่อนข้างขาดแคลน skill นะครับ อันดับ 3 เนี่ย ให้ยืมไหม เอาไหม อาวุธไม่ได้ปลดนะครับ ชะตาปลด 1 ขั้น ใช้ Beast King เหมือนเดิมนะครับ ซอมบี้แมนค่อนข้าง common เลือด 18,000 ความเร็ว 40 พลังโจมตี 3,000 พลังโจมตี 8%เลือด 30,000 พลังโจมตี 500 พลังโจมตี 5,000 พลังป้องกัน 6% Tank Top Master ครับ โอกี่ดาวนับไม่ถูก 1 2 3 4 5 6 ดาวนะครับนะ ดาวม่วงบวก 1 พลังอยู่ที่1.5 ล้านครับ บวก 4 สีส้ม เวล 89 skill ก็ค่อนข้างยาจกเหมือนเดิมนะครับ 50 อาวุธ 1 ขั้นครับ ชะตา 3 ขั้น เซตจิปาถะเหมือนเดิม เลือด 30,000 ความเร็ว 50 เลือด 18,000 ความเร็ว 40 เลือด 30,000 พลังโจมตี 14 เลือด 30,000 พลังโจมตี 14 นะครับ ไปอย่างรวดเร็ว อู้ใช้โพลอสผมแปลกใจเนี่ย โบลอส 5 ดาวครับ ดาโมบวก3พลังอยู่ที่2ล้าน1เวลสีแดง เวล100 skill ก็ขาดแคลนอยู่ อาวุธ 2 ขั้นครับ ชะตา 1 ขั้น เซตจิปาถะเหมือนเดิม พลังโจมตี 3,001 ครับ เจาะทะลุ 14 พลังโจมตี 3,001 พลังโจมตี 17% พลังโจมตี 6,000 พลังโจมตี 18% พลังโจมตี 3,000 พลังโจมตี 17% ตัวต่อไปครับ กาโร่ 5 ดาว ดาวม่วง 3 ดาว พลังอยู่ที่ 2 ล้าน สีแดงเวล100 skill เหมือนเดิมขาดแคลน อาวุธไม่ได้ปลดชะตา 2 ขั้น อัศวิน พลังโจมตี 3,000 ความเร็ว 68 พลังโจมตี 3,000 พลังโจมตี 20% พลังโจมตี 3,000 อะไรก็ไม่รู้ พลังเลือด <laughs> บวกเลือด 30,000 แล้วก็ความเร็ว 74 นะครับนะ โอ้ option สวยมากนะครับสำหรับสายแทงนี่แบบ สวยงามจริงๆครับ ก็ตัวสุดท้ายครับ คิงใช้สีม่วง 2 ตัวนะครับนะ combination ที่ค่อนข้างแปลกนะครับ น่าจะพร้อมใส่เกียร์โลกิโลมาก 5 ดาวครับ ดาวม่วง 3 ดาว พลังอยู่ที่2ล้าน2คิงสีแดงเวล100 skill 70 ถือว่าโอเค อาวุธ 2 ขั้น ชะตา 1 ขั้น เซตจิปาถะครับ พลังโจมตี 6,000 พลังโจมตี 26% พลังโจมตี 6,000 ความเร็ว 61 พลังโจมตี 3,000 ความเร็ว 68 พลังโจมตี 3,000 พลังโจมตีบวก 20% ครับ เราจะมาตบเขากัน คิงเปิดก่อนตัวแรกนะครับนะ ตามด้วยกาโร่ กะจะเอาให้แบบเจ็บหนักกันเลยทีเดียว
仕方のないことだ。
โอ้โหแค่นี้ก็ตายแล้ว ตายทั้งทีมแล้วเนี่ย อ๋อไม่สะท้อนนะครับ มันเบาเกินนะ พูดเลเซอร์ไถ
終わりだ。くたばれ。
จบแล้วกาโร่ผมเปิดอะมีตายอะบอกเลย
アトミックザン。
ทำไมอาชูล่าคาบุโตะเขาไม่สะท้อนนะครับ อ๋อ damage ผมเบาเกินมันไม่ทะลุโล่ไปโดนเลือดเขานะ มันเลยไม่สะท้อน เกือบตายครับบอกเลย ฝั่งตรงข้ามอะ เลือดแม่งลดไม่ถึง 10% นะครับ แต่ อันดับ3ครับ ผมอยู่รอดได้ค่อนข้างนานนะ ต่างจากที่1กับที่2มากนะครับ เฮือหมัดขวา หมัดซ้ายดิ โอเค ก็รีวิวจบไปเท่านี้นะครับนะ เดี๋ยวจะดูรวดเร็วอันดับ อีกถึงอันดับ10นะครับ ปึ๊บ ทีม ตบแม่งเลย <laughs> โดนกู แต่ผมก็ไม่ชนะหรอกนะครับนะ ต่อให้พลังแค่5ล้านมันก็มากกว่าผม2ล้านแล้วนะครับนะ ผมโดนหน้ากากหวานลูกกระจอกต่อยตายไป โอ้โห โดนหน้ากากหวานลูกกระจอกต่อยตายว่ะครับทุกคน เอ้า ไอ้ที่ผมเห็นประกายแสงมันอ๋อ มันเป็นอวตารผมนึกว่ามันมีตัว โอ้ อุตส่าห์จะมาตีนึกว่ามีประกายแสง โอเคครับ ที่4ก็ เหมือนจะไม่ค่อยมีเพื่อนนะครับนะ ไม่ค่อยอยากโชว์ใครนะครับนะ แค่ก็เหมือนกันนะครับนะ แก๊งเดียวกันนะครับนะ ที่6ก็ เหมือนกันนะครับ ไม่อยากโชว์นะครับ ค่อนข้างปิดความลับนะ มีความลับสูงนะครับ ที่8ผมว่านี่ก็ปิดเหมือนกันนะ ที่8ไม่น่าจะอยู่ที่8.5 ล้านนะ เอ้ย หรือว่าอาจจะอยู่ก็ได้นะ นี่น่าจะทีมจริงเขานะครับ ซอมบี้แมนนะ อันนี้ก็ ปิดครับ ซ่อนตัว อันนี้ไม่ปิดนะครับนะ 6 ล้าน 6 ล้าน 3อ๋อปิดเหมือนกันครับ พลังจริงเขา8 ล้าน 4นะ เขาเอาประกายแสงเข้ามาพลังเขาเลยลดไป2ล้านนะครับนะ โอเค ก็คร่าวๆก็มีเท่านี้นะครับ อยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมแบบรักคนดูผมไง ผมตามใจอ่ะ หาแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับนะ โอเคก็ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ